อืมเรามาสำรวจกันเลยเกาะลิงมีอะไรบ้าง
โอ้สวัสดีเจ้าลิงครับ
ลิงสูงครับผม
ติว
โอ้ ลิงสูงมาก
แค่เราทำอย่างนี้นะฟิว
อันนี้ก้อนเมฆเหรอ
เราจะว้าร์ปมาที่บนเกาะสูงมากนี่ฮึบ
โอ้ อืม
ฮึบฮึบอึบอึบ
คนที่ใช้มือถือและแท็บเล็ตกดติดตามให้ผมด้วยนะคะ สามหมูซ่า
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ
ครับ
พวกเรานะคะก็จะมาเล่นเกม
มาเล่นเกม
บอกฟู
Roblox นะคะ
ด
ในด่าน Blox Fruits
โรบอก บอกฟูด
คือในด่าน Bloxfruit นี่นะคะพี่โอโต้นะคะเขาใส่ชุดเซนิสึนะคะ
ด่านบอกฟูด นี่ครับนี่ครับ
ตัวนี้เลยนะคะ
นี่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 
เซนิสึตัวนี้ อ่าตรงสีขาวๆคือคืออะไรอะเสื้ออะไรอะ
อ๋อเป็น
แล้วแต่จะ
ผ้าคลุมของหนวดขาว
อ๋อผ้าคลุมของหน่วยค่ะโอเคเดี๋ยวให้
หนวดดำก็มี
ทันจิโร่กับเนสโกะไป ครับก่อนนะคะไปเลย ไปพร้อมกันเลย
โอ้นี่นี่ทันจิโร่เขามีขาดำซันจิ
ทันจิโร่เขามีขาดำยังไงอะ
นี่เขาเขาขาดำ
แล้วเซนิสึมีดาบอะไรของอะไรเนี่ย
ดาบของเรนโงคุ
ดาบของเรนโกคุ
แต่ผม
เห็นไหมเห็นไหมดูดิ
แต่ว่าต้นแต่ทันจิโร่ได้ดาบโซโล
อ๋อ
สามดาบ
ทันจิโร่เป็นดาบโซโล
แต่ว่าเป็นดาบโซโลของปลอมนะไม่ใช่ของจริง
หรอ
ของเนซึโกะนะคะเขาก็มีกระบองคาบด้วยไม้ไผ่
เขามีไม้ไผ่
กระบอง มีไม้ไผ่คาบอยู่ที่
ดูนะครับ
เขาเป็นอวตารของเขาเขาไม่มีในแมป
ปาก
นี่เอาออกได้เนี่ยถ้าผม
ตอนนี้พี่โตมีอะไรนะเลเวลเท่าไหร่นะ
แปดร้อยห้าสิบเก้า
แต่ทันจิโร่ได้พลังไฟ
นี่เขาบอกว่าเลเวลแปดร้อยห้าสิบเก้าใช่ไหม
ใช่อันนี้เงินหนึ่งหมื่น
แล้วของต้นน้ำเลเวลเท่าไหร่แล้วครับ
น้ำเลเวลเท่าไหร่
สิบเอ็ดห้า
หนึ่งร้อยสิบห้า
หนึ่งร้อยสิบห้า
อุ้ยเนสโกจะตายช่วยเนสโกก่อนด้วยผลก่อน
ในตอนนี้เราอยู่บนเกาะอะไรอะ
เกาะหิมะ
เราอยู่บนเกาะหิมะนะคะ
ไปบ้านไม่เอาโตด้วย
โอ้ บนเกาะนี้มีอะไรบ้างอะ
อ่ะเดี๋ยวพาดู
บินได้ด้วย
เป็นมังกร
โอ้เป็นมังกรด้วยอะ แล้ว
นี่นี่นี่มีที่รับ
มีที่รับ
ซื้อฮาคิเดี๋ยวแป๊บนึงขอเอากล่อง
อุ้ยเป็นหีบอะไรอะ
เป็นหีบสมบัติได้เงินนี่
โอ้มีกองไฟไว้กันหนาวด้วยเหรอ
อันนี้เอาไว้ซื้อฮาคิ
ซื้อฮาคิ
อันนี้เป็นกระโดด กระโดดรัวๆใช้เงินหนึ่งหมื่นกระโดดแบบนี้กระโดดแบบนี้
อืม โอ้กระโดดแบบเร็วๆอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ ใช้ หนึ่งหมื่นบาทอันนี้อันนี้ฮาคิ ฮาคิเป็นสีดำ นี่ฮาคิเป็นอย่างนี้ นี่ตรงนี้เลย
อืม แล้วเราต้องซื้อกับใครคนนั้นอะ
คนนี้เขาเป็นคนอาจารย์ที่สอนลูฟี่
เป็นอาจารย์สอนลูฟี่
อืมอันนี้อันนี้วาร์ปอันนี้เป็นวาร์ปใช้ราคาหนึ่งแสนบาท
ผมไงลูก
อืมแล้วเราพอไหม
ทำอย่างนี้ หนูซื้อไปแล้วปึ๊บ
อืม แล้วตอนนี้ต้นน้ำทันจิโร่กับเนซึโกะหายไปไหนแล้ว เรามัวแต่อยู่ในห้องลับอยู่อะ
เอิมอ่ะ
โอ้ยบินได้ไกลมากเลยสูงได้ไหมเนี่ยสูงแค่ถึงฟ้าไหมเนี่ยโอ้โห บินสูงมาก
เป็นผีเสื้อเลยเนี่ย
เป็นผีเสื้อหรือเป็นค้างคาว
ตายตาย
เป็นมังกรแต่ว่า
เอาเป็นมังกร
แต่ว่ายังไม่ยังไม่ปลดล็อกท่า
โอ้ตาย
ยังไม่ปลดล็อกท่า
ยังไม่ฟาร์มไง
ลองบินดูซิมังกรหรือเปล่า
แล้วในบ้านนี้เข้าได้ไหมในบ้าน
ในบ้านเข้าได้โอ้มีใบประกาศจับ
ประกาศจับเซนิสึ
ถ้าเขาถ้าคนที่
ประกาศจับทันจิโร่มี
จับสิ่งที่สื่อได้ก็ได้ สี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
โอ้โห
ไปจับทันจิโร่มีไหม
สี่หมื่นสองพัน
เออ
ยู เอส ไม่ใช่หรอ
ได้ในในเกม ในเกม สี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทถ้าค่าได้อะ
แต่เวลาเรากินผลปีศาจไปแล้วเรา
ก็คือค่าออโต้เหรอ
ใช่
ก็
อ่ะแล้วใครเป็นคนประกาศล่ะ
ใครก็ไม่รู้มันจะมีมาเองถ้าค่าหัวเยอะอะ
อ๋อ
ค่าหัวดูตรงนี้ พี่มีค่าหัวสอง
ผมได้พลังไฟ
จุดหนึ่ง เอ็ม ก็เท่ากับสองล้านหนึ่งแสนบาท
อือหือ
เอ้ยสองล้านหนึ่งแสน
แล้วตอนนี้เราต้องไปทำภารกิจอะไรบ้างอะ
ก็เราไปสู้กับบอสทุกตัวกันนะ
สู้กับบอสทุกตัวเลย
มานี่เริ่มจากเกาะนี้เลยน้ำไปไปสู้พร้อมกัน
โอเค ไปกันเลย โอ้ย โอ้โหทำไมดาบพลังร้ายกาจมาก
ไอ้บอส
ผลมังกรไร้กว่าดีกว่า
ผลมังกรเป็นไงโชว์หน่อยดิ
นี่นี่นี่ดู
นี่เหรอผลมังกร
ทีเดียวหาย ใช่แล้ว
แล้ว
แล้วก็บินได้
แล้วผลมังกรเนี่ยหายากไหมอะ
หายาก
เราต้องไปเดินเก็บยังไงอะเหมือนเก็บ
อ๋อไม่ต้องเดินเก็บก็ได้ก็มีสุ่มผล
มีสุ่มผล
แต่ว่าเงินพี่ไม่พอ สุ่มไม่ได้
ต้องมีเงินเท่าไหร่ถึงจะสุ่มได้
แล้วแต่เลเวลด้วยใครโหดคนนั้นก็จะต้องใช้เงินแพง
เอาตาย
ในการสุ่ม
ขอช่วยตัวนี้ไหวพี่สวย
แล้วตอนนี้เราจะไปที่เกาะอะไรแล้วเนี่ย
ไปเกาะลิง
ไปเกาะลิงทันจิโร่เลสโกมาเกาะลิงถูกไหมเนี่ย
อึ๊บ
อืมเรามาสำรวจกันเลยเกาะลิงมีอะไร
โอ้สวัสดีเจ้าลิง
ผมไปเกาะลิงถูก
บ้าง
ติว
ครับเพราะผมมีไฟ
จัดการไปแล้วหนึ่ง
ผมบินไฟได้ครับ
ไปแล้วสอง
ตูม
สามสี่เรียบร้อย
อ่า
เกาะลิงนี่มีลิงไหมอะ
มีเต็มเลย
ไหนอะอยากเห็นลิงจังเลยอะ
ลิงตายไปแล้ว
เลยเอา
นี่พังวะโอ้โหพังไม่ได้
เจสึฆ่าลิงไปหรือเปล่า
นี่ไงลิง
ไหน โอ้ยอยากเจอลิงจังเลยไม่ได้ไปสวนสัตว์นานแล้วเนี่ย
ลิงโอ้ลิงต่อยด้วย
อ้ายอ้าย
อุ้ยเจอพลังไฟเจอพลัง
อ้าวเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเนี่ยแบบเนี้ย
ใช่แต่เราเราไปตรงนี้ดีกว่า
แต่ว่าทันจิโร่ได้ผลปีศาจไฟครับผล
นี่นี่นี่อันนี้เอาไว้สุ่มผล
อ๋อ
สวัสดีเพื่อนอืมเอานี่ไปกิน
อือหือ
เป็น อืม
ตอนนี้เรากำลังต่อสู้กับลิงอยู่ใช่ไหมเนี่ย
เราต่อสู้กับคนอยู่
แล้วลิงอ่ะ
สวัสดีสวัสดีนี่ พี วี พี กันหน่อย
ทันจิโร่มันเจอแล้ว
แล้วลิงที่เราเห็นนี่มันอันตรายกับเราไหม
ไม่อันตรายเลยพี่เลเวลเยอะ
อ๋อลิงไม่ทำอะไรเราใช่ไหม
หนูเลเวลเยอะเหมือนกันหนูเลเวลสิบ
ทันจิโร่มาเกาะลิงยัง
มาแล้ว
เร็ว โอ้ยนี่เหรอ
นี่พี่ใช้ฮาคิสังเกต ก็เลยจะมองเห็น
โอ้ทันจิโร่มาแล้วเนสโกะอยู่ไหนอะเนสโกะ
โอ้ยน้ำอย่าไปทำเขาน้ำอย่าไปทำเขาเขาเขามีผล อย่างยืดเอ้ยผล
ผลยังผลอะไร
ไม่ใช่เป็นผล ผล love love
ผล love love
เป็นผลมาใหม่
ผลมาใหม่ผล love love นะคะ
โอ้นี่ไงคนนี้เขาเป็นเอาวะเดี๋ยวทิ้งให้เขาก่อน
คืออันนี้เราเล่นรวมกับคนอื่นใช่ไหมแบบเนี้ย
อยากกินอ่ะ
ใช่ อ่ะให้เขาแล้ว
เราไม่ได้เป็นเซิร์ฟ วี ไอ พี นะคะ
อืม
อยากกินอ่ะ
ใช่ครับแม่ เฮ้ยอย่าไปแย่งเขาดิเขาคนนี้เขาใจดีเขาสุ่มผลแล้วเอาไปให้คนนู้น
อืม
เกือบฆ่าคนนี้ไปแล้วอ่ะเดี๋ยวผลหาย
เสื้อสีสุดเท่มากอะ
แล้วแล้วแล้วไปเกาะท้องฟ้าไหมล่ะ
เกาะท้องฟ้ามีด้วย
ใช่
โอ้ยอยากไปอยากไปพาไปหน่อยเซสึบินขึ้นไปเล
ไปด้วย
ย เฮ้ยเกาะท้องฟ้าโอ้โห
พี่ไปโลกใหม่ได้แล้ว
มีอะไรอยู่บนเกาะท้องฟ้าบ้างพาสำรวจกันหน่อย
โอ้ยโท ลิงเกิดแล้ว
มีมีอันนี้
ลิงเกิดแล้ว
แค่เราทำนี้นะฟิว
อันนี้ก้อนเมฆเหรอ
เราจะว้าร์ปมาที่บนเกาะสูงมาก
โอ้ มหัศจรรย์มากเลย
นี่คือเกาะท้องฟ้าของจริงถ้าตกลงไปนะ
ว้าว
โอ้
ตกตายไหมแต่ว่าเซนสึ
ตกน้ำทะเลตายเพราะกินผลปีศาจ
ก็เซนสึมีปีกอะก็ไม่ตายนี่
ไม่ตาย แต่ว่า
แต่ว่า
กินแต่ว่าถ้าไม่มีปีกบางคนบินไม่ได้ก็ตายถ้าล่วงไปเพราะว่า
อื ม
เป็นกินผลปีศาจเข้าไปแล้วโดนน้ำไม่ได้
ใครอยากเล่นน้ำได้อะ
อ๋อ
อุ้ยมีบอสนะมีบอส
อือหือ
บอสตัวนี้ยังโหดนะ
อือหือ
อืมอึดมากอึดมาก
อีกไหมอะเอา
อือหือเต็มเต็มเจ็บเจ็บ
เราจะชนะไหมเนี่ย
ชนะชนะ
เข้ามาสิเข้ามาสิ เข้ามาตี ยังยังสู้สู้
มาสเตอรี่อย่างน้อย
ไงล่ะ เจ้าต้องตายแน่เจ้าบอส ไม่ตายยังนะ
มา
ตายยังนะทุกคน
เลือกไปนะ
อึดอยู่แล้วเนี่ย
โอ้ อึดมากอะ
อุ้ยแต่ว่า
ปกติเจอตัวอื่นนะมันตายหมดแล้วนะ
แต่ว่าเลือดพี่ก็อึดเหมือนกัน
อืม
ตอนนี้ทันจิโร่ตกน้ำตาย
โอ้
อาทันจิโร่ตกน้ำตายไปแล้ว
ทันจิโร่บินได้ไม่ใช่เหรอ
แต่ว่า
คือที่เป็นตึกอะไรพวกนั้นอะคือเราเข้าไปได้ไหมอะ
นี่เหรอ เข้าได้
แม่หนูไปได้แล้ว
อันนี้ก็ยังอันนี้ไม่มีอะไรสิ
หัวกระแทก
ไปไม่ได้หรอกเราไปเกาะฟ้าของไปไม่
อืม
น่ะได้แค่นี้
ได้หรอก
ขึ้นมาชมวิวหน่อยชมวิวตือ
เพราะอยู่ข้างบนสุดเลย
โอ้ มันสูงมากเลย
ไกล
โอ้
อากาศก็ด
มาหอมไปีข้างล่าง
ขอไปเอาเงินก่อนนะ
ฮาจิโร่กำลังไปทุกที่
มีมีเงินฟรีอยู่ตรงนู้นด้วย
ที่มันมีก้อนเมฆสองอัน
อ๋อมีเงินฟรี
มีมีกล่องสมบัติเต็มเลยเรา
ครับ
ไปเลย
ต้องพังเข้าไปในนั้นเราต้องมีระเบิด
อือหือ
แต่ว่าพี่ใช้เหมือนมังกรไง
เราจะไปตามล่าหาสมบัติกัน
นี่มาในนี้
โอ้ยชนไปดิ
นี่ครับ ระเบิดเวลา
โอ้โห
นี่ อ้าวมีคนเอาไปหมดแล้ว
เอาสมบัติเราหายหมดแล้ว
โธ่ ไม่มีสมบัติ
หมดเลย แล้วเราเก็บสมบัติได้ไปทำอะไรอ่ะ
ก็มันแค่ได้เงินแล้วเอาไปซื้อผล
อืม
ไม่ก็เอาไปสุ่มไม่ก็ นี่คนขายฮาคิสังเกต
เรามีตังค์พอเหรอ
แต่พี่ซื้อมาแล้วนะ กด เค ปรึ้ง นี่แหละฮาคิสังเกตแล้วก็จะหลบได้
อ๋อฮะฮาคิสังเกตนี่คือไว้หลบเหรอ
ถ้าคนอื่นตีอ่ะ ใช่นี่ฮึบฮึบฮึบอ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 ึบ
อืม แน่แน่โอ้โหเท่มากเลย
โอ้หมดแล้วหลบได้ แต่จริงๆเขาหลบได้แปดครั้งแต่พี่ไม่ฟาร์ม
ไม่ได้
อืม
แล้วอ่ะ
อันนี้ไม่ใช่บอสนะอันนี้ขึ้นมาตรงนี้ก็จะตาย ว่าแต่ไอพี่พี่อยากได้กระบองเอเนล
กระบองเอเนลเป็นยังไงเอ่ย
ก็ต้องไปกำจัดบอสตัวนี้นี่ไงโอ้เกิดพอดีไม่นึกว่าจะเกิดนะเนี่ย ที่เราสู้กับบอสตัวนี้แล้วถ้าเราชนะก็จะมีโอกาสได้
อืม
พี่เคยชนะแล้วแต่ว่ามันไม่ให้ มัน โอกาส
แค่มีโอกาสใช่ไหมแต่ก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่การันตี อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันตีแรงมันตีแรง
ทันจิโร่อยู่ไหนทันจิโร่
ไปถึงแล้ว
ทันจิโร่คงสู้ไม่ไหวตัวนี้เลเวลเยอะมากห้าร้อยเจ็ดสิบห้า
แม่หนูฆ่าตัวต่างได้
ตอนนี้เนซึโกะอยู่ไหนคะ
เอซึโกะกำลังสู้แบบ คนอ่อนๆอยู่
อืม
เอซึโกะเขาเป็นมือใหม่
เนซึโกะเพิ่งเล่นนะคะเพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นเป็นน้องเล็กสุด
ไม่ได้เล่นไหนเนี่ย
พี่โตเขาจะโหดสุดนะคะ มาในชุดเซนอิสึยังโหดเลยนะคะ
ฆ่าตัวตาย
ทันจิโร่เขากำลังตามมาติดๆค่ะ
ทีเดียวก็ตายแล้ว
ทันจิโร่เลเวลแค่หนึ่งร้อย
โอเคเดี๋ยวเราฆ่าบอสนี้เสร็จแล้วเราไป ที่เกาะอื่นดีกว่า
ใช่ด้วย
เดี๋ยวเราจะไปดูเกาะมนุษย์เงือกกัน
เกาะมนุษย์เงือกอยู่ไหนนะ
บินไปเลย
มันนั่งหาวังวนของน้ำเลยสิ
อืมต้องดมกลิ่นหรือเปล่า
นั่นไงนั่นไง อู้วังวนของน้ำอยู่ตรงนู้นมันจะมีก้อนหินอยู่ตรงนี้นะแล้วก็จะมีวังวน
อืม
ดู
เมืองบาดาลหรือเปล่าเนี่ย
ดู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  มันจะหมุนติ้ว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 
ถึงแล้วเกาะมนุษย์เงือก
ต้องเอาเรือเข้าเกาะ
ไหนนายเงือกเป็นยังไงอะแม่ไม่เคยเห็นอะ
โอ้อันนี้เป็นเรือเติม Robux
ถึงละ ผมยังไม่ถึงเลย
เหรอ โอ้
เร็วมาก แต่ว่าเข้าไม่ได้ เราเข้าไปตรงนี้กัน
ไม่เอาอ่ะ
ฮึบ
ลงไปในน้ำได้ด้วยเหรอ
เอื้อ Underwater City
อือหือ
เมืองใต้น้ำ
ลงใต้น้ำ
นี่นี่นี่ของพี่เป็นเผ่ามนุษย์เงือกเลยนะเนี่ย เห็นไหมมีปลาฉลาม
ฮะ
เฮ้ย นั่นไง
นั่นไงอะไร
นายเงือกแบบบอส เราต้องไปสู้กับเขาแล้วแหละ
ใช่ อยู่ก่อน
แต่ว่ากลัวสู้ไม่ไหว
อ๋อใส่เสื้อได้อีกเหรอ
นี่
อือหือ
แต่ว่าร่างแรกเขายังไม่โหด เขามีร่างสอง เวลาเขาโมโห
อ้าวทำไงอ่ะ
ต้องกำจัดร่างสองเขา ถึงเราจะชนะเขา เห็นดาบเขาไหมอย่างเท่เลย
ใช่
เราต้อง เรา ถ้าเราจัดการเขาได้ เราก็จะได้
อ๋อนั่นไงพี่
เนี่ยเขาชอบพุ่งไปแบบภาษาไคโย
อืม
โอ้ยตีแรงนะเนี่ย
อ๋อ
นั่งข้างหลังด้วยเนี่ย หอไปเรือแล้วตรงนั้นอ่ะ
อื มเต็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 ม
หอไป
สู้ไหวไหมเนี่ย
ไหวนะไหวนะ เขาจะหมดเลือดแล้ว เดี๋ยวเขาจะโมโห เขาจะแปลงร่าง นี่ไงเขาแปลงร่างเป็นร่างโมโห
แปลงร่างเป็นไร
ร่างโมโหเขาทำไมเขาใส่กางเกงลูฟี่ด้วย
เหรอ
อ่ะไม่ต้องไปเหรอ
เดี๋ยวนะเซนิสึมาผิดอนิเมะแล้วเนี่ย เซนิสึก็ต้องหยุดดาบพิฆาตอสูรทำไมมา วันพีซ
อืม ใช่
อ๋อหลุดมิติมา
ดูมิติมา
เออเราต้องใช้ฮาคิสังเกต
วางแล้ว
อ๋อ
จะได้หลบได้
ทีเรา
ฮาคิสังเกต โอ้ มันทำลายฮาคิสังเกตพังเลย
วิโหดมากอะ
โอ้ ไม่ไม่
โหดกว่าตัวเมื่อกี้อะ
นี่ ตัวเมื่อกี้เป็นก็อตเอเนล ท่าของไอตัวเนี้ยโหด แต่ว่าจริงๆไอตัวนั้นน่ะโหดกว่า
มาสู้แล้ว
แต่ท่าตัวนี้มันโหด
อืม
โอ้น้ำระวังนะ ทีเดียวน้ำอาจจะเดสมอลเด้งได้เลยนะ ทีเดียวน้ำนี่โหร่วง ไม่ drop ของเลย ไม่มีอาวุธ รอมันเกิดใหม่ก่อนมันเนี่ย แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะพาทัวร์ไหม
อ่าพาทัวร์แล้วก็ทีนี้เดี๋ยวจะไปละ
จะปิดคลิปแล้ว
ใช่เดี๋ยวให้ทุกคนดูก่อนว่า
เห็นไหมเห็นไหมดูดูดู
ในเกาะนี้มีอะไรบ้าง
มันบินไม่ช้าเลยนี่นี่นี่อันนี้จะเป็น
นี่จะเป็นอะไร
ที่ฟาร์มจุดฟาร์มสามร้อยเจ็ดสิบห้า คนที่เลเวลสามร้อยเจ็ดสิบห้าจะมาฟาร์มตรงนี้ได้
อืม
เนี่ยเป็นตัวพวกนี้แหละ
ไปไกล
อ่า
จุดรับ quest คืออยู่ตรงนู้นนะ อยู่ตรงนี้
อ๋อจุดรับ quest
ก็คือรับภารกิจ นี่นี่เดี๋ยวพี่รับให้ดูแล้วเขาจะชื่อ King Neptune
อืม
Fishman Warrior อืม นี่ให้กำจัดแปดตัว ถ้าเรากำจัดไปแล้วหนึ่งตัวเขาก็จะขึ้นขีดหนึ่งขีดแปด
อืม
แต่พี่ว่าไม่อยากฟาร์มเพราะว่าพี่ฟาร์ม พี่ เคยฟาร์มเกาะนี้แล้วแต่ว่า นี่นี่อันนี้ฟิตแมนคอมมานโด เป็นเดี๋ยว นี่จุดรับ รับ quest อยู่ตรงนั้นแต่ว่าจุดฟาร์มอยู่ตรงไหนนะอยู่ตรงนี้ ฝั่งนี้แหละ
ตรงก่อนนี้ก็จะเป็นเมืองใต้บาดาลใช่ไหมเนี่ย
ประมาณนั้นเลยค่ะแม่นี่ไอตัวนี้ โอ้ มันถือสามดาบเหมือนต้นน้ำ
อืม
ติ้ว ก็เคยตัวนี้แหละให้ฟาร์มเก้าตัว กำจัดเก้าตัวโอ้โอ้โอ้หมอเขา
อืม กำจัดเก้าตัวเหรอ มาแล้ว
อุ้ยว้าโดนโดน แต่อันเนี้ยมันเป็นหมัดมันเงือก
เรียบร้อย โอเควันนี้ต้องขอตัวลาทุกคนก่อนแล้วกันเนาะ
ใช่ครับ
แล้วเจอกันครั้งหน้านะคะทุกคน
บ๊ายบาย